เคยได้ยินว่า มารบ่มีบารมีบ่เกิดไหมล่ะ แต่เราว่ามารไม่มีบารมีก็เกิด ไอ้โลกนี้เป็นของคู่กันนะ คู่กัน ใจเขาจะให้ไม่มีก็ผิดธรรมชาติไป ทำดีมันก็ต้องมีบ้างอุปสรรคขัดขวางบ้างใช่ไหมล่ะ แล้วแต่ว่า เขาจะทำให้เราถดถอยไหม จิตใจ ลดความดีไหม เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ว่าเราทำดีมันถึงมีสิ่งนี้เข้ามาขวางเราทำไม่ดีเขาก็ยุเขาไม่ต้องขวางแล้วเขายุ เราทำไม่ดีใช่ไหมล่ะเขาก็ยุส่งเราเลย เราก็หลงว่าเอ้ย มันช่างสบายจังว่าช่วงนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วเขายุส่ง ยุให้เราเพลิดเพลิน ยุให้เราห่างเหินจากความดี ว่าเราทำความดีได้เท่านี้ แล้วก็ทำให้เราเพลินหลงไป เดี๋ยวก็เสียเวลาไปแล้ว อยู่กับ ความ หมกมุ่นไอ้ความดีเดิมๆก็ ยังไม่ไปไหน ความดีใหม่ๆก็ไม่ปรากฏมี แต่เวลาเราฮึกขึ้นมาเราจะทำความดีปุ๊บเขาก็ขวางเรา ขวางเรา แต่เราไม่กล้าก็เรียกไม่กล้าทำความดีเราก็ถอยหลัง จิตเรานะจิตเราก็ถอยหลังถอยกำลังถอยกำลังที่เคยคิดเราก็ ไม่คิดเหมือนเก่า นี่ก็เรียกว่ากำลังใจเราตก พอกำลังใจเราตกลงมาปั๊บทีนี้มันก็ยากดึงกลับยาก ดึงใจขึ้นยากหน่อย มันก็ต้อง คิดว่าเป็นธรรมดาเราทำความดีมันก็ต้องมีสิ่งนี้แหละเข้ามาริดรอนเรา แต่เราจะมองเป็นเรื่องผิดปกติ ไอ้นี่เราก็จะฝืนกฎของธรรมดาไปหน่อย เคยเห็นหลายคนไป เวลาจะทำบุญใหญ่ๆทีไรโอ้โหมีเรื่องบ้านมีเรื่องคนในบ้านมีเรื่องตัวเองมีเรื่องสารพัดมีแต่เรื่องว่างั้นนะจะทำบุญใหญ่ๆนะ เอามันทุกที จนบางทีมันเรียกคนทำบุญจะขยากซะแล้ว ทำทีไรไม่มาทุกที ตอนเราไม่ทำเนี่ยมันนิ่งสงบดีจัง ว่างั้น แต่ฉันว่าดี เวลาทำความดีแล้วมีอะไรมาขัดเราแสดงว่า บุญคราวนี้หรือความดีคราวนี้ของเราต้องมีผลใหญ่ วัฒนานะจ๊ะ หมื่นหมื่นปี แข็งแรงนะ <laughs> มาเลยคนมีบุญมาเลย เข้ามาเลย อ้าววัฒนานะจ๊ะ แข็งแรงแข็งแรงนะ ความสุขนะจ๊ะไปนิพพานชาตินี้กันนะ ฝากให้โยมครับ <laughs> ดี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  ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวเริ่มกฐินกัน เก่งเก่งเก่ง ได้ออกมาเที่ยวมั้ง <laughs> วัฒนานะโยมนะแข็งแรงนะเดี๋ยวเลยนะจ๊ะที่ระลึก แต่เราทำความดีมีอะไรมาฝังแสดงบุญบารมีของเรามาก เนี่ยมากเรียกว่า คนมีบุญมากไม่จะทำอะไรยาก ทำง่ายๆไม่ใช่คนมีบุญมาก เกาหัวงงเลย <laughs> ท่านพูดยังไงของท่านวะ <laughs>
ถ้าบุญน้อยเขาก็ไม่มาขวางให้เสียเวลา
เอาแสดงว่าเราต้องดี ต้องเป็นคนที่มีโอกาสดีได้ ถ้าดีไม่ได้เขาจะมาฝังเราทำไมเราเสียเวลาเขา ก็ในดูสมัยพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีไหมล่ะ ทำความดีของพระองค์ง่ายไหมล่ะ ยากจะตาย ก็พระองค์ทรงมีบุญมากปรารถนาอะไร เป็นพระพุทธเจ้าบุญมากไปละ มาก เขาก็จะมา ปล่อยให้เราเป็นง่ายๆหรือก็ เราก็ไม่ได้พิสูจน์ใจเรานะสิ เข้ามาที่โยม โมทนาเลยๆนะที่ระลึกนะจ๊ะ เชือก อย่างเราถ้าบุญไม่มากพอปรารถนานิพพานไม่ได้ ต้องเป็นคนมีบุญมาก ปรารถนาเอานิพพาน แต่ปรารถนาเอานิพพานเวลาทำบุญทั้งทีเขาก็จะให้เราไปง่ายๆก็แสดงว่าเรายังไม่ได้ ตั้งใจจริงนะสิถ้าเราถอยหลัง นี่เราตั้งใจทำทานก็เราจะไปนิพพานใช่ไหมล่ะ แล้วก็ฝังนิดฝังหน่อยเราถดถอยใช่แล้วว่าเราไม่เอานิพพานจริงๆนี่หว่า แต่ถ้าเราเจอปั๊บถึงมันจะรู้สึกหดหู่ กับสิ่งไม่ดีบ้างแต่ไม่ยอมลดละ ยังไงครูจะไปนิพพานให้ได้ว่างั้น เราก็จะไปดันทุรังเรานะ ไปแบบน้ำตาร่วงก็ไป ถึงไหนถึงกันว่างั้นเนี่ยนะ อย่างนี้แหละ รสชาติของนิพพานต้องแบบนี้ ถ้าไม่ปรารถนานิพพานจะหนักกว่านี้ หนักไม่เพราะมันจะพาเราหลงตกนรกอเวจี หนักกว่านี้ ไอ้ความสบายในโลกโอ้มันเหมือนนรกขุมบริวารน่ะ เธอเคยไปไหมล่ะ ไปแล้วจำไม่ได้
ไปแล้วจำไม่ได้
เวลาขุมบริวารของขุมใหญ่นะมันมีขุมบริวารขุมบริวารออกมาปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนปกติ เขาก็จะเหมือนทำให้เรามีความสุขสบาย อย่างเงี้ยเที่ยวอยากกินนั่นเที่ยวอยากเล่นนี่อะไรมันไปมันก็หลอกล่อให้เราไป พอเราไปถึงตรงนั้นปั๊บมันก็เปลี่ยนสภาพทันที ฆ่าเรา ประทุษร้ายทำเราให้เดือดร้อนได้ อุปมาอย่างนั้น ในโลกมนุษย์ใบนี้ก็เหมือนกัน ช่วงที่เขาพยายามดึงเราให้หลงไหลในความสุขที่โลกโลกเขาพึงทำให้เรามีนะ มันก็เหมือนกัน พอเราไปติดกักปั๊บมันเราก็โดนเล่นงานทันที ความทุกข์รอคอยเลยนะ ทุกข์เพราะความสูญเสียพลัดพรากทุกข์เพราะความไม่พอใจทุกข์เพราะการถูกเบียดเบียนมันมีทุกข์เยอะแยะตามมา แต่เมื่อไรเราฝืนใจเราไม่เดินตามนั้นเราไม่หลงไหลตามนั้นนะ เราก็ พอเราทำบุญเสร็จปุ๊บไอ้เรื่องเหล่านั้นจะบีบคั้นเราให้เจอทุกข์ยาก บุญมันรักษา เราก็จะว่าเจอเรื่องดีๆ เจอคนดีเจอสิ่งดีๆใช่ไหมล่ะอันนั้นเป็นผลตอบแทน ถึงเราจะต้องถูกบีบคั้นหรือว่าไม่ถูกบีบคั้นแต่ถึงเวลาตายเราก็ยังมีสุคติเป็นที่ไป ไม่ตกนรก แต่คนหลงนะมันตกนรกง่าย นั้นความสุขในโลกนี้มันเหมือน นรก บริวาร ลักษณะอาการเดียวกันเลย เพียงแต่เรา มองมันไม่เคยเห็นภาพ แต่ถ้าเธอไปดูนรกขุมบริวารเธอจะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่า เวลาเขาอยู่ขุมใหญ่มันก็คือ ถูกทรมาน แต่เวลาออกพ้นจาก ขุมใหญ่แล้วนะ มันก็จะเป็นขุมบริวาร ว่าขุมบริวารปั๊บเนี่ยมันจะมีความปล่อยให้เราสบาย เราเพลิดเพลินสบายใจนะ เท่านั้นพอเราไปอยู่ตรงนั้นปั๊บตรงที่เขาหลอกล่อเราไป ทีนี้ก็ถอยหลังไม่ได้แล้ว อะไรก็บี้เข้ามาเลย ไม่ว่าศาสตราวุธไม่ว่าจะเป็นภูเขาลูกหินอะไรรู้พุ่งมาตีมือเธอเละเทะตุ้มเป๊ะจนตายอ่ะ ตายแล้วก็ฟื้นใหม่ฟื้นใหม่มันก็โอ้สบาย แล้วก็หลอกให้เราสบายอีก เป็นอยู่อย่างนี้จนกว่าจะหมด วาระของบริวารของขุม เสร็จแล้วก็ส่งเธอไปยมโลกี10 ขุม แยกกันไปเรื่อยไป แล้วค่อยไปเป็นเปรตซะอีก12จำพวก ถ้าเราหลงแบบนี้ก็คิดว่าลองดูเอาเถอะแต่เราไม่กล้าที่ทำความดีนะไม่กล้าอดทนต่อมันไม่กล้าที่จะฝืนใจเรา ไปให้มันพ้นจากความอึดอัดนะ มันดึงเรากลับไปที่ที่ว่าแน่นอน อีกนาน ก็เราจะหลุดมาเป็นสภาพมาอย่างปัจจุบันอย่างนี้ เธอต้องลงไปอีกนาน นี่อย่ายอมไหลตามมันง่ายๆนะ นั้นช่วงไหนที่มันเรามีโอกาสทำความดีแล้วมันจะมีอุปสรรค ต้องฮึกเหิมก็ไว้ ดีว่ะดีว่ะกูมีบุญว่างั้น <laughs> เรานี่กำลังมีวาสนาคนวาสนาดีอย่างเรามันต้องแบบนี้ <laughs>